เคราะห์มันเกิดจากอะไรเนาะ ถ้าเป็นผลแห่งวิบาก ถ้าเป็นผลแห่งวิบากมันก็สิ่งที่เราทำมามันก็ต้องสมน้ำสมเนื้อถ้าเรามองในความยุติธรรมอะเนาะ มองในความยุติธรรมแล้วมันก็สมน้ำสมเนื้อ การจะไปต่อรองอะไรนี่มัน จะไปต่อรองเอาไว้เพื่อให้มัน ต่อไปมีต่อไปในภพหน้าหรือ เพราะนั้นมันก็สมเหตุสมผลถ้าพูดในหลักของเหตุผลมันก็สมเหตุสมผล แล้วเคราะห์นี่เราเข้าใจว่าเคราะห์นี่คืออะไร เข้าใจว่าเคราะห์นี่คืออะไรถ้าเคราะห์คือกรรม ชีวิตที่เกิดมาสมมติว่าเราเกิดมาเนี่ยเนาะเราเกิดมาในตระกูลใดตระกูลไหน ตระกูลใด แล้วก็ ฐานะต่างๆที่เกิดมานี่อยู่สิ่งที่ได้รับอยู่เนี่ย ลักษณะไงเราจะนับเป็นเคราะห์ได้ไหม ที่เราต้องมาเกิดกับคนพวกนั้นมาเกิดกับคนกลุ่มนั้นมาเกิดในชุมชนอย่างนั้น เมื่อเป็นอย่างกันนี้มา เราก็ขนขวายทำให้ดี ทำให้มันถูกต้องให้ดีมันก็สามารถพ้นจากภาวะตรงนั้นได้ แล้วถ้าเราสะเดาะแล้วมันจะพ้นไหม จากสิ่งที่ เราอยู่ในจำเจอยู่งั้นเพราะนั้นอเสวนายพาลานังเนี่ยทำไมพระพุทธเจ้าตรัสเรื่องมงคลสูตรนี่ทำไมตรงข้อนี้เป็นข้อแรกเลย อเสวนาจะพาลานังการไม่คบคนพาลปฏิตานันจะเสวนายคบแต่บัณฑิตปูชาจะปูชนียานังบูชาคนที่ควรบูชาเอตมังกลมุตตมังนั้นเป็นมงคลอันสูงสุด ขนาดนั้นนะเพราะฉะนั้นแล้วบูชาให้ถูก บูชานี่พระพุทธเจ้าเนี่ยบูชาบุคคลที่ควรบูชานะสิ่งที่บูชานี่ไม่มีของที่เป็นวัตถุเป็น สัญลักษณ์อะไรเลยนะ บูชาคนที่ควรบูชาด้วย นะนี่ถ้าไล่ไปจริงๆแล้วมันไปสะดุดหลายเรื่องมากเลยนะ ต้องเป็นคนมันสามารถสั่งสามารถสอนแล้วก็คนที่ควรบูชานี่คือคนรู้อริยสัจสี่ คนที่รู้อริยสัจสี่นั่นแหละคือเป็นบัณฑิตแท้เลยแล้วก็จะแนะนำแต่ในสิ่งดีไปสู่ความเจริญได้แน่นอนเลย นะถ้าเราฝาก ความ หวังไว้ก็เข้าท่านเหล่านั้น นะทีนี้ถ้าไปคบคนพาลเนี่ยมีคนพาลเนี่ย พระพุทธเจ้าบอกเลยนะอุปสรรคที่จะเกิดก็เกิดเพราะคนพาลนะ อุปัทวะที่จะเกิดก็เกิดเพราะคนพาลภัยที่จะเกิดก็เกิดจากคนพาลนี่พระพุทธเจ้าตรัสเลยนะ ตัดพวกนี้ตัดไว้ละเอียดเลย นะเพราะฉะนั้นอุปสรรคใดๆที่เกิดขึ้นเนี่ย ที่เราเจอน่ะ ภัยที่เกิดอุปสรรคที่เกิด นะ ดูเถอะรับรองได้เลย มีคนไปเกี่ยวข้องแน่นอน คนพาลทีนี้คนพาลถ้าสมมติว่าไม่มีคนข้างๆเคียง จะบอกเจ้าของก็บอกว่าฉันนี่ไม่เคยไปนั่นใครไม่เคยเบียดเบียนลองดูจิตเจ้าของ ดูความคิดของเจ้าของที่ดูความคิดดูจิตเจ้าของความเชื่อ สิ่งที่ทำกับสังคมกับเพื่อนสิ่งรอบข้างกับเพื่อนร่วมงานเป็นยังไงลองดูเราจะรู้เลยว่าเนี่ยตัวนี้เลย ตัวนี้เลยคือตัวไปเคาะกรรมที่จะนำเคราะห์กรรมเข้ามาหาเลย นะสิ่งที่มันเป็นลักษณะอย่างความเห็นแก่ตัวอย่างเงี้ย นะมันก็เกิดขึ้นอุปสรรคเกิดขึ้นแน่เพราะนั้นก็เราก็เลยไปโทษคนเราก็ไปชอบโทษอย่างอื่นไม่โทษตัวเองเนาะแต่ถ้าลองเอาเคราะห์เอากรรมออกจากตัวเองหมดเลย ในปฏิบัติตามอริยมรรคมีองค์8นะ หรือว่าเมตตาพวกวิหารนี่ เพราะว่าเคราะห์กรรมพวกนี้มันก็ออก ก็มันไม่เกาะอยู่กับจิตใจเรา แล้วทีนี้คลื่นพวกนี้มันจะเข้ากันไม่ได้พวกเคมีต่างๆระหว่างถ้าเป็นคนที่ไม่ดีอย่างเงี้ยพอมากระทบมันก็เข้ากันไม่ได้มันก็ไปด้วยกันไม่ได้เพราะคนเรามันจะคบกันโดยความด้วยธาตุด้วยเคมีมันถึงจะไปด้วยกันได้ เป็นธรรมชาติอย่างนี้
แต่ทีนี้ว่าบุคคลทั่วไปพระอาจารย์ถ้าเกิดไม่มีจิตที่เป็นกลางก็จะไม่เห็นตัวเองจริงๆว่า เราผิดพร่องผิดพลาดตรงไหนบกพร่องตรงไหนอะไรครับอาจารย์
ตรงนี้แหละจึงมีข้อปฏิบัติให้มีสติสัมปชัญญะอยู่กับตัวเองเพื่อจะสอดส่องทดลองค้นคว้าดูว่าอารมณ์ต่างๆที่มันจะแสดงตัวออกมา จะเห็นจิตของ เราเป็นภาษาสมมุติพูดนะจึงจะเห็นจิตของเจ้าของเห็นกิเลสของเจ้าของเองของตัวเรา ที่นิสัยของเราสันดานของเราเป็นยังไงเราจะได้เห็นเพราะว่ามันจะแสดงออกมานะถ้าเราเป็นคนขี้ เป็นคนขี้ลักขี้ขโมยวันนั่งอยู่เฉยๆคอยทบทวนดูจิตเดี๋ยวมันก็อยากไปขโมยเดี๋ยวมันก็หาคิดหาเหตุที่จะขโมยหาเหตุหาผลไปแหละ เราก็จะรู้พฤติกรรมว่าโอ้จิตของเราเป็นงั้น ถ้าเราเป็นคนใจดีมีเมตตานั่งอยู่ดูก็จะเกิดเมตตาเกิดความสุขความเย็นเห็นเมตตาให้ปรากฏถ้าเราเป็นคนขี้โมโหโทโส พอนึกถึงงานการที่เราสั่งนึกไม่ได้ดังใจมันก็พุ่งขึ้นมาเลย ถ้าเรามันพฤติกรรมทุกสิ่งมันแสดงออกมาหมดนั่นแหละถ้าเรานิ่งๆแล้วคอยเฝ้าดู แต่ทีนี้พอเราเข้าไปลงไปเล่นอยู่ในนั้นอ่ะเราเป็นซะเองอย่างเงี้ย มันไม่มีทางเห็นหรอกจึงต้องมีการว่าทำไมสมถะวิปัสสนา ระดับลึกๆระดับกิเลสชั้นลึกจึงต้องใช้จิตที่มีกำลังมาก ที่เรียกว่าสมาธิ เพื่อจะสมาธิเพื่อให้จิตเราได้ไปอยู่กับสมาธิ มันถึงจะได้เห็นได้ลึกซึ้งเห็นได้ละเอียดอ่อนเพราะว่ากิเลสพวกนั้นมันละเอียดลึกซึ้งมากเกินกว่าที่เราจะเห็นแบบหยาบๆแล้วจะมองเห็นได้มันจึงใช้กำลังระดับนั้น มันต้องใช้อย่างนั้นถึงจะกำจัดออกได้ถึงจะรู้จักรู้เห็นตามเป็นจริงนะ